กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตแปดพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้รับการร้องเรียนปัญหาอกแตกทุกหย่อมหญ้าทั่วประเทศไทยเรื่องยาเสพติด ผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่ ไป ที่เขตแปดจังหวัดอุดรธานีและทั่วจังหวัดอุดรธานีมีพี่น้อง เรียกร้องมาไม่ว่าจะเป็นท่านสจแบบสจพนมพรฝ้ายสีงามสจลำไพผู้ช่วยสุเนกผู้ช่วยสมานผอ.สมศักดิ์นะครับท่าน คุณหยงคุณเจ๊ก้อยกำนันแมนซึ่งเป็นประธานกำนัน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันศรีทินนท์กำนันเกษมกำนันหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นประธานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอหนองวัวซอกำนันไพศาลผู้ใหญ่ หลิวผู้ใหญ่น่องนะครับสารวัตรทองลีสารวัตรทองคำผู้ใหญ่ออดผู้ใหญ่กาดผู้ใหญ่โรด นายกฤษดาคุณละไมคุณเก้าล้วนแต่เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจาก ปัญหายาเสพติดเนื่องจากว่าลูกหลานแล้วก็พี่น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ ติดยาเสพติดกันงอมแงมการปราบยาเสพติดนะครับชาวบ้านยังหวังว่า พรรคเพื่อไทยนะครับจะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปได้ตามนโยบายที่ท่านนายกอิง ท่านภูมิธรรมเวชยชัยได้ประกาศไว้ ที่สำคัญนะครับท่านประธานผมต้องเรียนว่าสารตั้งต้นไม่ว่าจะเป็นที่ ประเทศเพื่อนบ้านการสกัดกั้นตามแนวตะเข็บชายแดนการบำบัด ผู้เสพ ให้คืนสู่สังคมได้ ก็เป็นเรื่องที่ เราได้เห็นกันผมมีโอกาส ลงพื้นที่ที่เรือนจำจังหวัดอุดรธานีกับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่าน สมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านก็ได้บอกว่าการบำบัด สำคัญแต่ว่าการที่จะให้ปัญหายาเสพติดหมดไปต้องมีปราบปรามผู้ผลิตทั้งใน ประเทศและต่างประเทศตลอดจนในกทมยังมีฉะนั้นการกำจัดผู้ค้าให้หมดไปจากประเทศไทยใช้มาตรการที่เด็ดขาด ให้ได้ครับอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับเราเห็นว่ารัฐบาลต้องขออนุญาตนะครับท่านนายกทักษิณชินวัตรท่านได้แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบเสด็จน้ำ เราก็อยากเห็นว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อลูกหลานเพื่อเยาวชนคนไทยทั้งแผ่นดินจะได้กลับมา มีความอบอุ่นในครอบครัว กราบขอบคุณครับ